ถ้าไม่เหมือนก็คอมเมนต์บอกได้นะคะก็จากไปก็พูดไปนะคะแต่ลืมไปค่ะลูกชายดูประตูนอยู่นะคะก็เลยส,สวัสดีจ้าวันนี้สองเมลูกก็ได้นไม้สดมานะคะวันนี้ก็จะมาทําการปอกน้ไม้ให้ดูค่ะพี่ๆไม่มีอะไรเลยค่ะเนื่องจากเมื่อวานนะคะเลยได้ปิดเสียงค่ะก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะวันนี้ก็ขอตัวไปทําแกงนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกคอมชิ้นประมาณไหนก็จัดไปประมาณนั้นเลยค่ะก็ mm hmm. จะไม่ได้เรียกมากนะคะวันนี้เพราะตอนเราไปต้มได้รู้สึกว่าเขาจะกดตัวลงนะคะคนไทยก็ได้ปิดเสียงค่ะต้องมานั่งพากเสียงเอาใหม่นะคะก็คือแบบคุยไปทําไปนะคะแต่ลืมค่ะลืมว่าลูกรายดูประตูอยู่นะคะ สวัสดีจ้าวันนี้สองแม่ลูกก็ได้หน่อไม้สดมานะคะวันนี้ก็จะมาทําการปอกหน่อไม้ให้ดูค่ะพี่ๆไม่มีอะไรเลยค่ะเนื่องจากเมื่อวานนะคะ,ะใหญ่ๆห,หน่อยค่ะก็จะยาวๆหน่อยนะคะหน่อไม้ก็จะแบบนี้เลยค่ะเราไม่ได้ตัดนะคะจะตักแบบยาวๆเลยค่ะพอไปต้มค่ะนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกคน สวัสดีจ้าวันนี้สองแม่ลูกก็ได้หน่อไม้สดมานะคะวันนี้ก็จะมาทําการปอกหน่อไม้ให้ดูค่ะพี่ๆไม่มีอะไรเลยค่ะเนื่องจากเมื่อวานนะคะ,ะบบใหหญ่่่นอยคะก็จะยาวๆหน่อยนะคะหน่อไม้ก็จะแบบนี้เลยค่ะเราไม่ได้ตัดนะคะจะจักแบบยาวๆเลยค่ะ พอไปต้มขงเลยค่ะกับลูกชายเดินรอบไปรอบมาค่ะก็ไม่ได้อะไรนะคะเห็นหน่อไม้ค่ะก็เลยจัดมาเลยค่ะสักครึ่งโลนะคะครึ่งโลก็ไม่ได้เยอะมากนะคะได้ประมาณหกนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกคนมาแกงได้เหมือนเดิมค่ะนี่เราพอทําการปอกๆก,กันเลยนะคะ จากเมื่อวานนะคะเราหยุดกับลูกทรายค่ะเราก็เลยว่างทรงยินนะคะก็เลยไปเดินวันหยุดนะคะสองแม่ลูกก็พากันไปเดินตลาดเลยค่ะไปก็ตั้งหลายชั่วโมงนะคะแต่ได้มาก็แค่หน่อไม้นี่ราคาพี่พี่ขาเดินจนเหนื่อยนะคะเดินเป็นชั่วโมงมาเกงได้เหมือนเดิมค่ะนี่เราก็ทาการปอกๆกันเลยนะคะจากเมื่อวานนะคะเราหยุดกับลูกทรายค่ะเราก็เลยว่างทรงยินนะคะก็เลยไปเดินนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะก็คือเราอบแยบยาวๆเลยค่ะเราก็เลยแบบ สวดแบบยาวๆเลยค่ะไม่รู้ว่าจักเหมือนกันหรือเปล่านะคะสวัสดีจ้าวันนี้สองแม่ลูกก็ได้นอไม้สดมานะคะวันนี้ก็จะมาทําการปอกนอไม้ให้ดูค่ะพี่ๆไม่มีอะไรเลยค่ะเนื่องจากเมื่อวานนะคะงงเลยค่ะกับลูกชายเดินรอบไปรอบมาค่ะก็ไม่ได้อะไรนะคะเห็นหนอไม้ค่ะก็เลยจัดมาเลยค่ะสักครึ่งโลนะคะครึ่งโลก็ไม่ได้เยอะมากนะคะได้ประมาณหกตาถ้ามไม่เหมือนก็ค,คอมเมนต์บอกได้นะคะ อยากไปก็พูดไปนะคะแต่ลืมไปค่ะลูกชายดูประตูนอยู่นะคะก็เลยสุดตลาดนะคะตลาดก็จะไกลบ้านหน่อยค่ะต้องนั่งสองแถวไปนะคะนี่ลูกชายก็อยากช่วยค่ะอยากช่วยต้กไม้ก็จะเข้าตาแม่อยู่แล้วนะคะนะคะเจออยู่สองยอดค่ะที่เขาไม่สดนะคะเขาแบบจะเก็บไว้หลายวันอะไรหรือเปล่านะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราชอบนะคะไม่สดก็เขาก็จะแบบนิ่มๆลงนะคะจะไม่ค่อยหัก แต่ถ้าเราจะตัดครึ่งก็ได้ซีไปซีมาจังเด่น,ล,นลูกเดินๆน,นะคะก็คือกวนค่ะอยากช่วยหรือว่าอยากกวนก็ไม่รู้หน่อไม้ก็จะมีความคันนะคะนี่ปอกเสร็จแล้วนะคะามาแกงได้เหมือนเดิมะคะ่ะนี่เราก็ทาการปอกๆก,กันเลยนะคะจากเมื่อวานนะคะเราหยุดกับลูกทรายค่ะเราก็เลยว่างทรงยินนะคะก็เลยไปเดินตาถ้ามไม่เหมือนก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ จักไปก็พูดไปนะคะแต่ลืมไปค่ะลูกชายดูประตูนอยู่นะคะ mm. ก็เลยสุดหน่อไม้ต่อนะคะ mm. ไปแล้วค่ะบ้ายเจอกันใหม่คลิปหนะ้าโงเลยค่ะกับลูกชายเดินรอบไปรอบมาค่ะ mm. ก็ไม่ได้อะไรนะคะ mm. เห็นหน่อไม้ค่ะก็เลยจัดมาเลยค่ะสักครึ่งโลนะคะครึ่งโลก็ไม่ได้เยอะมากนะคะได้ประมาณหกตัจะบางขึ้นก็เลยจะทําชิ้นใหญ่หน่อยนะคะนี่ก็จะทําการจัจๆๆเลยนะคะเอาชิ้นที่แบบ ผลิตภัณฑ์ที่เราสอบนั่นแหละค่ะพี่ๆค่ะนะคะเจออยู่สองยอดค่ะที่เขาไม่สดนะคะเขาแบบจะเก็บไว้หลายวันอะไรหรือเปล่านะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเราสอบนะคะไม่สดก็เก็บยอดค่ะแล้วก็มาทําการปอกกันเลยนะคะพี่ๆค่ะมีเป็นไม้สดค่ะเป็นอะไรที่แบบเราชอบมากๆเลยค่ะเราก็จะปอปอกๆไปนะ,ะถ้าไม่เหมือนก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ จยากไปก็พูดไปนะคะแต่ลืมไปค่ะลูกชายดูประตูนอยู่นะคะก็เลยสุดนะคะัคาแต่ไม่เป็นไรค่ะก็คือเราสอบแบบยาวๆเลยค่ะเราก็เลยแบบสวดแบบยาวๆเลยคะ่ะไม่รู้ว่าจักเหมือนกันหรือเปล่านะคะชิ้นประมาณไหนก็จัดไปประมาณนั้นเลยค่ะก็จะไม่ได้เล็กมากนะคะวันนี้เพราะตอนเราไปต้มเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะกดตัวลงนะคะก็เขาก็จะแบบนิ่มๆลงนะคะจะไม่ค่อยหัก แต่ถ้าเราจะตัดครึ่งก็ได้ถ้าไม่เหมือนก็คอมเมนต์บอกได้นะคะก็จากไปก็พูดไปนะคะแต่ลืมไปค่ะลูกชายดูประตูนอยู่นะคะก็เลยสุดวันหยุดนะคะสองแม่ลูกก็พากันไปเดินตลาดเลยค่ะไปก็ตั้งหลายชั่วโมงนะคะแต่ได้มาก็แค่หน่อไม้นี่ราคาพี่พี่ขาเดินจนเหนื่อยนะคะเดินเป็นชั่วโมงเยยอดค่ะแล้วก็มาทําการปอกกันเลยนะคะพี่พี่ขานี่เป็นหน่อไม้สดค่ะเป็นอะไรที่แบบ เราซอบมากมากเลยค่ะเราก็จะปลอกปอกไปเส็ยอดค่ะเราก็มาทําการปอกกันเลยนะคะพี่ๆค่ะนี่เป็นนไม้สดค่ะเป็นอะไรที่แบบเราซอบมากมากเลยค่ะเราก็จะปอกปอกไปซีไปซีมาจันเด่นลูกเดินๆนะคะก็คือกวนค่ะอยากช่วยหรือว่าอยากกวนก็ไม่รู้ตนไม้ก็จะมีความคันนะคะนี่ปอกเสร็จแล้วนะคะนะคะคขอบคุณทุกการรับชมทุกคอมซีไปซีมาจันเด่น ลูกเดินเดินนะคะก็คือกวนค่ะอยากช่วยหรือว่าอยากกวนก็ไม่รู้หน่อไม้ก็จะมีความคันนะคะนี่ปอกเสร็จแล้วนะคะปอกไปก็จะไปเจอนะคะมีทั้งยอดสดไม่สดหรือจะบางขึ้นก็เลยจะทําชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะนี่ก็จะทําการจักๆ,ๆเลยนะคะเอาชิ้นที่แบบผลิตภัณฑ์ที่เราสอบนั่นแหละค่ะพี่ๆค่ะ สวัสดีจ้าวันนี้สองแม่ลูกก็ได้นอไม้สดมานะคะวันนี้ก็จะมาทําการปอกน้อไม้ให้ดูค่ะพี่ๆไม่มีอะไรเลยค่ะเนื่องจากเมื่อวานนะคะเอามาเกงได้เหมือนเดิมค่ะนี่เราพอทําการปอกๆก,กันเลยนะคะเนื่องจากเมื่อวานนะคะเราหยุดกับทุกสายค่ะเราก็เลยว่างทรงยินนะคะก็เลยไปเดินนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะก็คือเราอบแบบยาวๆเลยคะ่ะเราก็เลยแบบสวดแบบยาวๆเลยคะ่ะไม่รู้ว่าจักเหมือนกันหรือเปล่านะคะ สวัสดีจ้าวันนี้สองแม่ลูกก็ได้หน่อไม้สดมานะคะวันนี้ก็จะมาทําการปอกหน่อไม้ให้ดูค่ะพี่ๆไม่มีอะไรเลยค่ะเนื่องจากเมื่อวานนะคะทางหนูเขาก็จะทํากันแบบนี้นะคะไม่รู้ว่าพี่ๆแต่ละคนจักหน่อไม้แบบไหนนะคะแต่ส่วนหนูก็คือจะทําแบบนี้เดียค่ะก็คือซินไม่เล็กมากนะคะปลอกไปก็จะไปเจอนะคะมีทั้งยอดสดไม่สดค่ะปอกไปก็ จะเปเจอนะคะมีทั้งยอดสดไม่สดชิ้นประมาณไหนก็จัดไปประมาณนั้นเลยคะ่ะก็จะไม่ได้เล็กมากนะคะวันนี้เพราะตอนเราไปต้มเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะกดตัวลงนะคะก็อาจจะใหญ่ๆหน่อยค่ะก็จะยาวๆหน่อยนะคะ,ะหน่อนะะนไม้ก็จะแบบนี้เลยค่ะเราไม่ได้ตัดนะคะจะจักแบบยาวๆเลยะคะ่ะพอไปต้มขาทําไม่เหมือนก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ จกไปก็พูดไปนะคะแต่ลืมไปค่ะลูกซายดูประตูนอยู่นะคะก็เลยสุดนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะก็คือเราชอบแบบยาวๆเลยค่ะเราก็เลยแบบสวดแบบยาวๆเลยคะ่ะไม่รู้าจะจักเหมือนกันหรือเปล่านะคะนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกคนก็จะแบบนิ่มๆลงนะคะจะไม่ค่อยหักแต่ถ้าเราจะตัดครึ่งก็ได้รือจะบางขึ้นก็เลยจะทําชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะนี่ก็จะทําการจักๆเลยนะคะ เอาชิ้นที่แบบพอดีคำที่เราสอบนั่นแหละค่ะพี่พีขาหน่อไม้ต่อนะคะไปแล้วคะ่ะบายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าหน่อไม้ต่อนะคะไปแล้วคะ่ะบายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าวันหยุดนะคะสองแม่ลูกก็พากันไปเดินตลาดเลยคะ่ะไปก็ตั้งหลายสัวโมงนะคะแต่ได้มาก็แค่หน่อไม้นี่ละคะพี่พีขาเดินจนเหนื่อยน,นะคะเดินเป็นสัวโมงถ้า,ถาไม่เหมือนก็คอมเมนต์บ็อกได้นะคะ จากไปก็พูดไปนะคะแต่ลืมไปค่ะลูกชายดูประตูนอยู่นะคะก็เลยสุดท้อก็จะแบบนิ่มๆลงนะคะาจะไม่ค่อยหักแต่ถ้าเราจะตัดครึ่งก็ได้อจะบางขึ้นก็เลยจะทาชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะนี่ก็จะทําการจักๆๆเลยนะคะเอาชิ้นที่แบบ พอดีคำที่เราสอบนั่นแหละค่ะพี่พี่ขาฮงเลยคะ่ะกับลูกชายเดินรอบไปรอบมาคะ่ะก็ไม่ได้อะไรนะคะเห็นน่อไมค้ค่ะก็เลยจัดมาเลยคะ่ะสักครึ่งโลนะคะครึ่งโลก็ไม่ได้เยอะมากนะคะได้ประมาณหกต้นนะคะเจออยู่สองยอดคะ่ะที่เขาไม่สดนะคะเขาแบบจะเก็บไว้หลายวันอะไรหรือเปล่านะคะก็ไม่เป็นไรคะ่ะเราสอบนะคะไม่สดก็เก็บยอดคะ่ะแล้วก็มาทําการปอกกันเลยนะคะพี่ๆค่ะนี่เป็นนไม้สดะคะ่ะเป็นอะไรที่แบบ เราซอบมากๆเลยค่ะเราก็จะปอกๆไปเ,เอามาเกงได้เหมือนเดิมค่ะนี่เราก็ทาการปอกๆกันเลยนะคะนั่งจากเมื่อวานนะคะเราหยุดกับลูกชายค่ะเราก็เลยว่างทรงยินนะคะก็เลยไปเดินวันหยุดนะคะสองแม่ลูกก็พากันไปเดินตลาดเลยค่ะไปก็ตั้งหลายชั่วโมงนะคะแต่ได้มาก็แค่น้อไม้นี่ราคาพี่พี่ขาเดินจนเหนื่อยน,นะคะเดินเป็นชั่วโมงก็จะแบบนิ่มๆลงนะคะจะไม่ค่อยหักแต่ถ้าเราจะตัดครึ่งก็ได้ซีไปซีไมน้น่าเด่น ลูกเดินๆนะคะก็คือกวนค่ะอยากช่วยหรือว่าอยากกวนก็ไม่รู้หน่อไม้ก็จะมีความคันนะคะนี่ปอกเสร็จแล้วนะคะ